สนับสนุนรายการโดย
งานมหกรรมการเงินพัทยาครั้งที่ ห้า หกถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ Royal Cliff Hotel Group พัทยา
ช่วงนี้นะคะมาสำรวจภาพรวมของการลงทุนกันค่ะ แล้วก็กำหนดการลยุทธ์กลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมนะคะ จากทางด้านของคุณวิริยา ลาภพรหมรัตนะค่ะ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัทหลักทรัพย์ อาร์ เอช บี โอ เอส เค ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณวิทยาครับ
สวัสดีค่ะ
หลายคนกลัวนะครับ รอว่าเอ๊ะแรงขายจาก อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ นั้นจะหมดลงหรือยัง ประเมินยังไงดีครับ วันนี้ถือว่าซึมซับแรงขายไปเยอะพอหรือยังครับ
คือกรณีวันนี้เป็นวันแรกของวันทำการของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ในกรณีของ แอล ที เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่คือต้องบอกว่าเป็น แอล ที เอฟ ก็น่าจะเป็นปริมาณส่วนใหญ่มากกว่านะคะ
ครับ
ที่มีความเกี่ยวข้องกับหุ้นเนี่ยถ้ามีการขายเนี่ยเขาก็เลยมีการตั้งสมมติฐานเอาไว้อะค่ะว่าตัวเลขที่ เอ่อ แอล ที เอฟ ที่น่าจะมีการครบกำหนดที่สามารถจะขายได้เนี่ยถ้าตั้งสมมติฐานว่าน่าจะมีการขายประมาณสัก ยี่สิบ ถึงไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของกองของกองที่ครบอายุกำหนดเนี่ยนะคะก็น่าจะตกประมาณ หนึ่งหมื่น ไปถึง สองหมื่น ล้านโดยประมาณดังนั้นถ้านับจากวันนี้ไปเนี่ยก็น่าจะยังคงมีแรงขายอยู่แต่เพียงแต่ว่าเราต้องคาดหมายก่อนนะคะว่าแรงขายตรงนี้เป็นแรงขายตามปกติของการตั้งสมมุติฐานแล้วก็เป็นแรงขายที่ในเม็ดเงินของ แอล ที เอฟ เนี่ยคาดว่านักลงทุนก็มีการย้อนกลับเข้ามาซื้อใหม่เป็นการรีรันด้วยอะค่ะบางส่วนแต่ว่าการรีรันที่จะกลับมาซื้อใหม่ก็ต้องติดตามว่าตลาดเองถ้ามีการพักตัวลงไปในระดับที่น่าสนใจเม็ดเงินก้อนนี้ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ จากการประเมินในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ หลายๆคนก็บอกว่าเวลาที่มีแรงขายออกมาหนักๆเนี่ย ประเมินแล้ววันพรุ่งนี้มันยังมีแรงขายต่อเนื่องไหมคะ โอกาสที่จะมากหรือน้อยเนี่ยเราประเมินว่ามันจะมีมูลค่าสักประมาณแค่ไหนอะค่ะ
ถ้าสำหรับตลาดโดยภาพใหญ่ๆนะคะวันนี้ดัชนีตลาดเนี่ยปิดภายใต้สมมติฐานของเรานี่ก็คือต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จุด ซึ่งนักวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคของ ไอ เอช บี โอ เอส เค ประเมินไว้ว่าถ้าปิดต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จุดเนี่ยมีแนวโน้มที่ตลาดจะมีการพักตัวลงไปหาที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดในกรอบสัปดาห์ค่ะซึ่งในวันนี้เองมันเข้าเงื่อนไขของการปิดนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จุดติดลบไปประมาณ สิบสี่ จุดแต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือวันนี้ยังเป็นวันแรกของวันทำการเนี่ยมูลค่าการซื้อขายวันนี้ดูยังคงเบาบางอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไปดูแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าพวกกองทุนเนี่ยเป็นผู้ที่ขายซึ่งก็ค่อนข้างจะเข้าไปตามสมมติฐานว่าน่าจะมีเม็ดเงินจาก แอล ที เอฟ ที่ครบกำหนดมีการขายออกมาส่วนนักลงทุนต่างประเทศเองก็ยังคงมีการชะลอการลงทุนและอาจจะยังคงมีการขายอยู่บ้างนะคะซึ่งก็ยังคงมองว่าภายใต้ภาวะที่ตลาดไม่ค่อยมีปัจจัยใหม่แต่ตลาดภูมิภาคเองเนี่ยเรื่องกรณีของกรีซเองยังเป็นประเด็นที่ติดตามแล้วก็ประเด็นของบ้านเราเองเนี่ยนักลงทุนเองยังมันขาดปัจจัยก็เลยทำให้ยังคงชะลอการลงทุนอยู่ในระยะสั้นๆอยู่ค่ะ
อื ครับผมอย่างที่คุณวิทยาว่านะครับว่าพอนักลงทุนในบ้านเราเนี่ยก็รู้สึกกลัวเหมือนกันว่าแรงขาย อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ แอล ที เอฟ นั้นจะออกมาเยอะหรือเปล่าก็เลยยังไม่ค่อยกล้าซื้อวันนี้ปริมาณการซื้อขายก็จะดูหดๆไปเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ดีที่เราจะรอว่าเออกลับมาทยอยซื้อเพราะว่าถ้าเกิดประเมินกันจริงๆเศรษฐกิจในปีนี้ก็น่าจะยังพอไปได้ในหลายๆกลุ่มแต่ว่ากลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะแรงขายมันจะไม่หมดหรือเปล่ารอสักกี่วันให้มันซึมซับให้มันย่ำฐานสักกี่วันแนวรับแถวไหนน่าจะเข้าไปซื้อดีครับ
คือในกรอบของที่ถูกคาดหมายเบื้องต้นนะคะ
ครับ
จากวันนี้ปิดต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ย ก็น่าจะลงไปหาที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็น step ที่หนึ่งก่อนนะคะ ทีนี้การพักตัวในกรอบใหญ่ๆ พอดีว่าเมื่อปลายปลายปีที่แล้วในช่วงของวันสุดท้ายของทำการเนี่ย เราได้ไปพูดที่สาขาของภาคินของ อาร์ เอช บี โอ เอส เค โดยนักวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวดิฉันเองเนี่ย ก็เลยมองว่าถ้ามีการพักตัวลงไปอยู่ในกรอบประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ โดยประมาณเนี่ย ก็อาจจะเป็นจุดตั้งรับ step ที่หนึ่งสำหรับนักลงทุนที่เป็นกรอบของระยะกลางได้บ้างแล้วค่ะ
ค่ะ จากการตั้งรับเนี่ยนะคะ มีการประเมินไหมคะว่าหุ้นในช่วงระยะเวลานี้ที่ปรับตัวลดลงมาอีกครั้งเนี่ย พอจะมีกลุ่มไหนที่เข้าไปเก็บแล้วก็ทยอยซื้อหลังจากที่มองว่าปัจจัยพื้นฐานในอนาคตข้างหน้ามันมีโอกาสที่จะเติบโตได้นะคะ
ค่ะ ก็คงมีหลายธีมนะคะ เอาธีมแรกก่อนก็คือเป็นธีมเกี่ยวกับเรื่องของเงินปันผล
ค่ะ
โดยเฉพาะบริษัทที่ยังคงมีการจ่ายเงินปันผลปีละครั้งเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้พอหลังจากปิดงบไตรมาสที่สี่ หรืองบปีแล้วเนี่ย น่าจะเป็นการจ่ายเงินปันผลประมาณเดือนมีนา ก็ตรงนี้มีนาเมษานะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดของการตั้งรับอะค่ะ ซึ่งตอนนี้หุ้นในกลุ่มของที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็ดูดีกว่าตลาดก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มของ ไอ ซี ที ซึ่งมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ สี่จี ที่จะมีการประมูลในกลางปีค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของโครงการภาครัฐต่างๆที่จะมีการกระตุ้น กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของรับเหมาก่อสร้างนะคะ แต่เพียงแต่ว่าหุ้นที่เขามองว่าอาจจะมีแนวโน้มของการเป็น stock pick ในปีนี้เนี่ยถูกขยับจากตัวของช.การช่างกับกับสเต็กเนี่ยมาอยู่ที่ตัวของอิตาเลียนไทย แล้วก็ตัวของทางด้านยูนิคยังเป็นตัวที่ยังเลือกอยู่อะค่ะ ส่วนกลุ่มที่สามก็คือจะเป็นกลุ่มของที่เรียกว่า Nano Finance นะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ถูกคาดหมายว่าน่าจะมีความแข็งแกร่งกว่าตลาด ก็จะเป็นทางด้านของตัว อีออน แล้วก็ตัวของ เอ็ม ที เอ่อ เอ็ม ที เอส แอล นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ถูกเลือกเป็นราย รายกลุ่มแล้วก็ราย sector ไปค่ะ
ครับผมสำหรับกลุ่มที่ผลประกอบการจะออกมาเนี่ยตอนนี้มีการคาดหวังกันเหมือนกันว่าบางกลุ่มเนี่ยอย่างธนาคารพาณิชย์หรือว่าพลังงานเนี่ยไตรมาสที่สี่หรือว่างบปีห้าหกเนี่ยห้าเจ็ดเนี่ยจะออกมาไม่ดีสำหรับคนที่มีหุ้นในกลุ่มพลังงานอยู่หรือว่าธนาคารพาณิชย์ตัวที่เขาว่าจะไม่ดีกันเนี่ยนะครับประเมินยังไงดีถึงขั้นจะต้องขายออกมาไหมตัวบริษัททางบริษัทหลักทรัพย์เองประเมินยังไงครับ
คือถ้าเอาเป็นสอง สองประเด็นนะคะประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยพื้นฐานก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ตามปัจจัยพื้นฐานเองเนี่ยหุ้นในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยเป็นกลุ่มที่อาจจะมีประเด็น ที่ถูกคาดหมายว่าตัวของ เอ็น พี แอล อาจจะมีแนวโน้มของการที่ยังคงอยู่ในกรอบที่อาจจะยังคงมีโตอยู่บ้างนะคะ โดยเฉพาะแบงก์ขนาดใหญ่ที่ทางด้านฝ่ายวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานเราอาจจะยังคงกังวลอยู่ก็จะเป็นตัว เอส ซี บี อะค่ะ ทีนี้ถ้าตามปัจจัยพื้นฐานเนี่ยหุ้นเหล่านี้เนี่ยมีการพักตัวลงมาเนี่ยเรายังคงมองว่าเป็นโอกาสของการตั้งรับ แต่ว่าเป็นกรอบของการตั้งรับอาจจะอาจจะพิจารณาที่ประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือว่าตัวของประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการคาดหมายว่าทางด้านกนง.อาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ในช่วงของตอนต้นต้นต้นปีตรงนี้ค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ดูจะอ่อนแรงกว่าปกตินะคะทีนี้ในกลุ่มของทางด้านพลังงานหรือปิโตรเคมีเองเนี่ยระดับราคาน้ำมันที่ยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องและยังคงคาดหมายว่ายังมีแนวโน้มของการที่ยังคงมีเปอร์เซ็นต์ของการอ่อนลงอีกระดับหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้หุ้นกลุ่มนี้มีน้ำหนักต่อการที่จะยังคงอ่อนตัวอยู่
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าถ้าไปดูแล้วทั้งหมดเนี่ยถ้าตัวไหนมีเงินปันผลอยู่ในกรอบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ ไปถึงกระทั่ง หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลาพักตัวลงไปก็เป็นโอกาสของการที่มีการตั้งรับในกรอบของการรับเงินปันผลได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ จากการประเมินเนี่ยนะคะ มุมมองหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลายๆคนก็คาดหวังนะคะว่าทิศทางตลาดหุ้นไทยมันน่าจะดีกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เรามองกรอบดัชนีในปีนี้เอาไว้สักประมาณเท่าไหร่อะคะ
ทางด้านฝ่ายวิเคราะห์ของ ไอ เอช บี โอ เอส เค เขายังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ก็ยังคงเป้าหมายของปี
ค่ะ
ห้าสิบแปด เอาไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ จุด ภายใต้การที่ตัวของกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะยังคงมีการเติบโตอยู่อะค่ะ ทีนี้ลองไปเปรียบเทียบกับปีที่แล้วคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็จะพบว่า ตัวของ return หรือผลตอบแทนของตลาดโดยรวมเนี่ยเมื่อเทียบเทียบปลายปีต่อปลายปีนะคะก็จะพบว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีตัวของกำไรตัวของของเซ็ตเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาจากปี ห้าหก เนี่ยประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะคะ แล้วก็มีตัวของเงินปันผลอยู่ประมาณสัก สองจุดแปด ไปถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ตกตกรวมๆกันก็ประมาณสัก สิบ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น return ของปีที่แล้วนะคะ ดังนั้นในปีนี้เนี่ยก็ยังคงถูกคาดหมายว่าตัวของ ผลตอบแทนของตลาดเนี่ยยังอยู่ในกรอบมากกว่าประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถูกต้องถูกเลือกเป็นรายบริษัทไปค่ะ
อืมครับผมบริษัทไหนดีครับถ้าเกิดจะให้คุณวิริยาช่วยเลือกให้
เอาเป็นณตอนนี้นะคะเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าใครที่อยากได้ตัวของเงินปันผล
ครับ
ถ้าเวลาตลาดพักตัวลงไปเนี่ย เราต้องถามตัวเองว่าถ้าถ้าเงินเราเย็นพอในระดับของการที่ซื้อในระดับต้นต้นปีเนี่ย เพื่อไปเอาเงินปันผลของช่วงเดือนมีนาเมษานะคะ ก็จะมีตัว ดี แท็ก ซึ่งก็มองว่าหนึ่งได้ผลประโยชน์จากทางด้านของเงินปันผลปีละ หกเปอร์เซ็นต์ อันที่สองระดับราคาเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นฐานแล้วเนี่ยมีส่วนต่างถึงประมาณ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ประเด็นที่สามก็คือว่าตัวของการประมูล สี่จี อะนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้ผลประโยชน์เต็มๆกับตัว ดี แท็ก เนี่ย แต่ว่าผลประโยชน์โดยภาพรวมของอุตสาหกรรมเนี่ยได้อยู่อะค่ะ ดังนั้นหุ้นตัวนี้ถ้ามีดาวไซด์อยู่อีกระดับหนึ่ง ถ้ามีการพักตัวลงไปนะ แล้วก็ไม่ได้หลุดกรอบประมาณที่ แปด สิบห้า ลงไปนะคะ ก็มองเป็นโอกาสของการตั้งรับได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มของทางด้านรับเหมาก่อสร้างภายใต้ภาวะที่จะต้องมีการประมูลงานใหม่ๆของทางด้านภาครัฐเนี่ย ตัวหุ้นที่ถูกคาดหมายว่าตัว debt per equity ต่ำลงนะคะหนี้สินต่อทุนต่ำเอ่อหนี้สินต่อทุนต่ำลง แล้วก็งานในมือที่ยังคงมีการขยายเติบโตต่อเนี่ยก็จะไปดูที่ตัวของอิตาเลียนไทยค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นภาพรวมของการลงทุนนะคะ ประเมินกันซะหน่อย เพราะว่าในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ย มันก็เป็นจังหวะของการขายนะคะ นักลงทุนต่างชาติก็อาจจะยังกลับมาตั้งสติกันไม่ค่อยได้ หลายๆคนก็อยากจะมองภาพรวมแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนกันอย่างที่เกริ่นไว้ว่าหลายๆโบรกเนี่ยมองเป้าเชิงบวกนะคะ ปีนี้โอกาสขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยยังมีโอกาสอยู่นะคะ อืม
ใช่ครับผมก็สองตัวที่คุณวิทยาเลือกให้นะครับถ้าเกิดจะประเมินในแง่ของเงินปันผลเนี่ยก็มองตัวของ
ค่ะ
ดี แท็ก นะครับถ้าเกิดมองในงานในมือแล้วก็เป็นโครงการภาครัฐก็เลือกตัวของ ไอ ที ดี มาฝากเราในวันนี้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ Money Biz ในค่ำคืนนี้ผมพิชยุทธคุณอาทิตย์ประดาและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ